นี่คือเรื่องราวของฉัน ที่ทำให้ฉันได้รู้ว่า รักแท้มีอยู่จริง
สวัสดีครับ ผมชื่อฟุก ผมอาศัยอยู่ที่นี่มานานแล้ว ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมอยู่เพื่อรออะไร หรือว่ารอใคร แต่ผมรู้แค่ว่า หัวใจผมเต้นแรงมาก เมื่อได้พบกับเธอคนนี้
ท่านคะวันนี้หนูมารำแก้บนแล้วนะคะ
แต่ตอนนี้ผมรู้แล้วว่าผมอยู่เพื่อรออะไร ขอบุญกุศลที่ผมเคยทำไว้ก่อนตาย ขอให้เธอได้มองเห็นผม ขอให้เราสองคนได้รักกัน และผมสัญญาว่าผมจะไม่บอกเธอว่าผมเป็นใคร แต่ถ้าหากผมผิดสัญญา ขอให้ผมกับเธอไม่ได้รักกันอีก และไม่ได้พบกันอีก ตลอดไป
โอ๊ยทำไมวันนี้อากาศมันวังเวงแปลกๆเนี่ย โอ๊ยหนาวก็หนาว หมาก็หอน แถมยังรู้สึกเหมือนมีคนเดินตามมา เอ๊ะ จะหันไปดูดีไหมเนี่ย หันก็หัน
เฮ้ย
หล่อจัง และแล้วเราสองคนก็ได้เป็นแฟนกัน
พลอย
จ๋า
มานี่หน่อยสิ
เรียกเขาทำไมเหรอที่รัก
คิดถึงอ่ะ
โอ๊ยโอ๊ยฟุกจะทำอะไรเนี่ย
อย่าดิ้นสิพลอย เดี๋ยวฟุกนับ1 ถึง 3พลอยลืมตาเลยนะ1 2 3
เฮ้ยฟุก น่ารักจังเลย
เดี๋ยวฟุกใส่ให้นะ
ขอบคุณนะฟุก จี้รูปดาวด้วยอะฟุกขอบคุณนะคะ ว่าแต่ฟุกให้พลอยเนื่องในวันพิเศษอะไรเหรอ
เปล่าหรอก ฟุกอยากจะทำให้พลอยมีความสุขทุกๆวันน่ะ ต่อจากนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่มีใครรู้ วันนี้พลอยมีฟุก พรุ่งนี้พลอยอาจจะไม่มีฟุกอยู่แล้วก็ได้
ไม่สิฟุก อย่าพูดแบบนี้พลอยกลัว
ถ้าพลอยกลัว ทำไมเราไม่จับมือกันไว้ ทำไมเราไม่กอดกันไว้ ก่อนที่จะไม่มีวันนั้นให้กอดนะพลอย ฟุกยังมีอย่างหนึ่งนะที่อยากจะให้พลอย พลอยตั้งใจฟังนะ ฉันพูดได้เพียงว่าตอนนี้รักเธอ เทให้ทั้งหัวใจ นี่คือสิ่งสำคัญที่เรายังอยู่ด้วยกัน สิ่งอื่นใดนั้นมันยังไม่มาถึง บอกได้แค่นี้ จะรักหมดทั้งใจที่มี ให้มันตาตึง อยู่ในใจเพื่อไปถึงวันลาจาก ฟุกรักพลอยนะ
พลอยก็รักฟุกนะ
พลอยยังอยากได้อะไรอีกหรือเปล่า
ถ้างั้นพลอยขอไปบ้านฟุกได้ไหม
พลอยพูดเรื่องนี้อีกแล้วนะ
เนี่ยฟุกเราคบกันมานานแล้วนะฟุกยังไม่พาพลอยไปไหว้พ่อแม่สักทีเลย
พลอยไม่ต้องไปหรอกมันไกลอ่ะ พลอยจะเหนื่อยเปล่าๆเดี๋ยวฟุกก็มาหาพลอยเหมือนเดิมทุกวันนี่แหละฟุกไปแล้วนะ
ขอไปบ้านทีไรก็ไม่ให้ไปทุกที หรือว่า ฟุกจะแอบซุกใครไว้ในบ้าน เฮ้ย ทำไม location ฟุกอยู่แถวๆนี้เนี่ย นี่มันบ้านร้างนี่ หรือว่าฟุกจะอยู่ข้างใน ฟุก ฟุกอยู่ข้างในไหม ฟุก
พลอย
ฟุกเปิดประตูเดี๋ยวนี้นะฟุก
พลอย พลอยมาที่นี่ได้ยังไงอะ
ทำไมอะฟุก ฟุกมาอยู่ทำไมในบ้านร้าง
ฟุกบอกแล้วใช่ไหมว่าไม่ต้องมา
ทำไม มีใครอยู่ในนั้นเหรอ
มันไม่มีใครทั้งนั้นแหละพลอยพลอยกลับไปเลยนะ
ปล่อย ปล่อยพลอยพลอยจะเข้าไป
ไม่พลอย ไม่
พลอยจะเข้าไป
พลอย ไม่พลอย
อะไรอะฟุก มันคืออะไรอะ
พลอยออกมานี่เลย
มันคืออะไรอะฟุก
พลอย ฟุกมีความจริงบางสิ่งบางอย่างที่อยากจะบอกพลอย ความจริงคือฟุกไม่ได้อยู่บนโลกนี้แล้วพลอย
ไม่จริง ไม่จริงอะฟุก
ฟุกตายไปแล้วพลอย
ไม่จริง ไม่จริง
พลอย ฟุกพยายามจะทำทุกอย่างเพื่อให้พลอยได้มองเห็นฟุก เพื่อให้ฟุกได้อยู่กับพลอย แต่แล้ว วันนี้มันก็มาถึงแล้วล่ะพลอย
ฟุกเป็นอะไร ฟุกเป็นอะไร
พลอยฟุกจะต้องไปแล้ว
ไม่นะฟุก อยู่กับพลอยก่อนนะฟุก อยู่กับพลอยก่อน
พลอย พลอยดูแลตัวเองดีๆนะ ถึงแม้ฟุกจะไม่ได้อยู่ครับพลอยจะมองไม่เห็นฟุกแต่ฟุกก็อยู่ข้างๆพลอยเสมอนะ ฟุกจะรักพลอยตลอดไปพลอยพลอยพลอย
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆคณะวิทยาศาสตร์การแพทย์ด้วยค่ะ อุ้ย อุ้ย รู้สึกเหมือนใครเดินตามหลังอะ มันเย็นๆ จะหันหลังกลับไปดีไหมนะ หันละกัน และเราก็ได้เป็นแฟนกัน
เอ้ย ฉันเดินตามเธอ
อ๋อเหรอ
เราต้องได้กันเหรอ
เมื่อกี้เป็นยังไงบ้างพี่นัตตี้
คะ
ได้ข่าวว่าไปลองนอนในโรงปลอมของน้องนี่
ไม่พอจุฉันหรอกเธอ
อ๋อเหรอเดี๋ยวน้องเดินขึ้นมาข้างหน้านิดนึงนะคะ
ขนลุกเลยอะเมื่อกี้อะ
ทำไมอ่ะ
คือน้องเล่นดีไง inner มาเต็มคือโกนขนขามาใหม่ก็ขึ้นเป็นหนังไก่เลยเมื่อกี้
อ๋อ
ขนลุก เดี๋ยวเราถามท่านคณะกรรมการดีกว่าท่านขนลุกหรือเปล่านะคะ เชิญค่ะท่านคณะกรรมการค่ะ Hi.
ฮัลโหลค่ะ โอเคค่ะ พี่นิวนะคะ พอเห็นการแสดงของน้องๆนะคะ ก็ ยอมรับเลยว่าสองคนนี้สิ่งที่โดดเด่นที่สุดก็คืออารมณ์ของการแสดงใช่ไหมคะ เพราะว่า ตอนแรกก็ ยังจะตะหงิดตะหงิดว่าด้วยบทที่แบบอาจจะมี ช่วงเริ่มต้นมาที่ไม่ค่อย smooth แต่พอเล่นไปเล่นไปทุกอย่างยิ่งดีขึ้น ยิ่งแสดงให้เห็นว่าทั้งสองคนนะเก่งจริง ๆ แล้วก็ที่คณะเลือกมาเป็นตัวแทนของดาวเดือนเนี่ยคือเลือกได้ถูกคนจริง ๆ ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
นี
เออนะคะเรียกได้ว่า
่ถือว่าเหมาะสม
ท่านคณะกรรมการนี้โอ้โหชม
ชื่นชอบชมเปาะเลยแถวภาษาบ้านเรียกชมเปาะเลย
เชิญชอบมากเลย ใช่ค่ะ
นะคะ
นะคะก็เป็นยังไงกันบ้างน้อง
ค่ะสัมภาษณ์น้องนิดนึงเป็นไงคะเมื่อกี้ร้องไห้จริงด้วย
สัมภาษณ์น้องนิดนึง ร้องไห้จริงเลย
เห็นวิ่งออกไปแล้วน้ำตาไหล
อืม
เราก็หนังไก่ก็ยิ่งลุกขึ้นเรื่อยๆนะคะ ค่ะลูก
เป็นไงบ้างคะ
ตื่นเต้นครับนะครับแล้วก็
ตื่นเต้น
ใจเย็นๆเนาะ
ใจเย็นๆนะคะเอากอดปลอบน้องเขาหน่อยเฮ้ย
เอะอะลงล่างตลอดเลย
อย่าสิหนังไก่ฉันลุกเรื่อยๆเลยอ่ะ
นะคะ <laughs> นะคะขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆคณะวิทยาศาสตร์การแพทย์อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเชิญน้องๆไปพักข้างหลังนะคะ
นะคะก็ ให้น้องไปพักผ่อนก่อนเลย
ใช่